หักแบบนี้เลย
บอกบอกน้องบอกน้องยังไงอ่ะค่อยๆบอกน้องอ่ะค่อยๆสอนน้องแบบตอนแรกอ่ะสอนยังไง
โอ๊ยโอ๊ย พี่ก็บอกอยู่ให้ฟัง อย่า
ฟังยังไงครับลูกบอกบีดีๆแล้ว
บีอย่าแย่งอันนี้ของพี่ของตัวเองอยู่นู่น นู่น
พี่แบ่งให้แล้วใช่ไหมครับ
อืมอืมนี่
พี่แบ่งให้แล้วใช่ไหม
นี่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 นู่นนี่นี่นี่
<laughs> บีอยากได้ในมือพี่พี่จะทำยังไงอ่ะ
เดี๋ยว อืม
บีอยากบีอยากอ่าอ่าอ่า
อืม อยากให้เยอะเลยนี่เลยนี่นี่นี่
<laughs> นี่ ยังยังยังอยากได้ตัวนั้นอยู่ยัง พี่จะทำยังไงกับบีดีนะ
อืม
พี่จะทำยังไงนะ
อ่ะอันนี้ก็ได้
ใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆคุยกับน้องนะ
อืม
ใจเย็นคุยกับน้องนะครับน้องยังคุยภาษาเราไม่เข้าใจครับลูก น้องเห็นพี่ทำน่ารักไง ใช่ไหม
เดี๋ยวพี่จะโยนใส่ตัวนี้ว่ามันจะล้มหรือเปล่าถ้ามันไม่ล้ม
นี่เอาแม่ครูตักด้วย
มันก็คือแพ้ดิ
<laughs> พี่น่ารักจังเลย
นี่เอาไว้ตรงนี้ <laughs> อ่าแบ่งพี่
โอ้โห
เดี๋ยวพี่ต่อก่อนเดี๋ยวพี่ต่อ เดี๋ยวพี่ต่อก่อน
บีของตัวเองอยู่นู่นน่ะลูก
อืม
พี่ก็แบ่งแล้วใช่ไหมพี่แบ่งอย่างลูก
แบ่งแล้วแต่บีไม่เล่นแต่บีจะมาเล่นของพี่
และ ทำไมอ่ะ
ไปแล้ว
<laughs>
วิธีไล่แบบนี้แหละ เออลื่นเลย ให้มันลื่น อืม